ต่อ EP 3มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวแม่เราจะบอก ต่อ EP 3นะตอนนี้ เก็บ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 
ต้นไผ่เหรอ
ถ้ามีต้นไผ่เหรอ นี่ถ้ามีแต่พริก นี่ล่ะ แต่พี่ตันถ้าเคยเอาพริกไปแจกคนจนด้วย เออว่ามีต้นไผ่ แต่ว่าต้องการมะม่วงมากกว่า ฮะฮะ แต่กี้พี่ตั๊ดถืออะไรนะ อะไรแบบ ฮะ ต้นอะไรอ่ะสีแดง เอ้ยเก็บเก็บเก็บ พี่ตั๊ดรู้ไหมถ้าจะขายแล้วก็ พี่ตั๊ดถ้าจะเอาขายให้หมดแต่ต้นถ้าจะเอาขายแต่ต้นพริก จะลองขายต้นพริกเอารวมทั้งหมดอะ ทุกอันอะ
พี่ชายพี่ขอ มะพร้าวลูกนึงดิ
มะพร้าวลูกนึง
เอาลูกเหลือง
แป๊บนึง มะพร้าวเหลือง
เออ
มะพร้าวทองอะ
ใช่มะพร้าวทองเปล่า
ดูก่อนว่ามีไหม มี
เหลืองๆอะ
อุ้ย
แลกกับ อันนี้
ฮะ
แลกกับอันนี้
มันเก็บไม่ได้อะมันอยู่ไกลเกินอะ
พี่ชายก็กระโดดดิ
มัน
เอามาถือ อ๋อไอ้นั่นมาแลกกับอันนี้มา
เอามา ดูดิราคากี่บาท ติดฟ้าผ่าด้วยนั้นเนี่ย โห1 ล้าน ก็ใช้ได้อยู่นะงั้นเขาก็จะมี10 ล้าน ดูซิว่าพี่ตามีตังกี่บาท โห 1,000 ล้านเท่าเดิม
นิชาเอาน้ำผึ้งมาใส่ดิ
หึ
เอาของกินน้ำผึ้งอะเอามาใส่ดิ
มันทำมีแต่อันเล็กๆ
เอออะไรเล็กก็ได้
ห่วย ต้นไผ่ค่ะก็มีนี่หว่า จากนี้จะไม่เคยเอาหัวใจไปถูกไว้ตรงข้อตีนไทย ยอดเขาความรักที่ทุกคนไขว่คว้าใคร อยากจะปีนก็ปีนไป ความสุขความเศร้า กุหลาบและเด้อพ่อ หักไป ฮะ ทำไมมันไม่เต็มอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
พี่ตาให้ทายว่าพริกลูกนี้ราคากี่บาท
ฮะ
พี่ให้ทายว่าพริกลูกนี้ราคากี่บาท
ไหน
เนี่ย
ไม่ถึงล้าน
ดูดิ
ประมาณหมื่นไม่แน่ก็แสน
หลักหมื่น มั้ง
เป็นหมื่นอ่ะ
หลักพัน 7,000 ว้ายมีของมาใหม่
ไม่มีอะไรมาเลย
ไม่ว่ามีแต่อันเกลือ
พี่เขามีอยู่แค่400 ล้านเอง
เขายังมีเยอะกว่าฉันอีก ของฉันยังไม่ถึงเลย
เขามีน้อยกว่าพี่ ฉันรักใหญ่นะ วิ่ง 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 วิ่ง
ทำง่ายมาก
วิ่ง
ตัดตัวค่ะ
ว้าว ผมหมดน้ำไปเยอะมาก เยอะจริงๆ ทำไมเขาไม่ยังไม่โต อ๋อนี่เขาเปิดก่อนภายใน2 นาทีนะครับ โตแล้ว ดูต้นนิดนึง ชึบ อ่ะโอเคนะสูงกว่าต้นเดิมนิดหน่อย ทีนี้มารีวิวสัตว์เลี้ยงกันนิดนึงครับ
เดี๋ยวมานะคะทุกคน มาละมาละ
อะไรเอ่ย นี่ไงใจแอน มีหมด แดงช้าง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็ไม่ได้อะไรมามากกว่านี้เลยเนี่ยจบการรีวิวสัตว์เลี้ยงแค่นี้แหละครับ
พี่ตาถ้าเกิดอันไหนที่มันอันใหญ่นั่นแหละแปลว่ามันกลายพันธุ์เหรอ
ไปใน
เนี่ยพี่ตามาดูแอปเปิลค่ะดิ เดี๋ยวให้ถือไปให้ดู
มีความแบบว่า มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอะ ใช่มีเอกลักษณ์แบบ
เฮ้ย
ใช้อะไรเงี้ย
อันไหนคือ
อ่ะก็ดูมาพอดี
ปะไม่
เราไปดูว่าในช่วงวินาทีสุดท้ายเนี่ย มีอะไรขายกันบ้างวะกำลังจะจบแล้ว นะครับ เอาเนี่ยผมยังไม่ได้ตัวเลยครับ ว่าขอร้อง
อยากให้ต้นพวกมะม่วงอะไรพวกเนี้ยมา หรือว่าต้นแบบเนี้ยเนี่ยไอ้ที่มันยาวๆใหญ่ๆเนี่ย ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนี่ย
ไม่ ไม่รู้ว่าต้นไหน
เนี่ยพี่แต๊ก ถ้าอยากให้ต้นแบบไหนมารู้ไหมต้นมะม่วงกับต้นแบบเนี้ยเครื่องแม่อุ้มทำมีแล้ว
ก็คือ
ต้นถั่วมีละ
เครื่องแม่อุ้มไม่ทำมีแล้วต้นถั่ว
4 กล่องครับ 4ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตสวนของผมเนาะสั้นคลิปสั้นมากๆเลยก่อนที่จะมีอัปเดตใหม่ขึ้นมาไง ก่อนที่จะมีอัปเดตใหม่ขึ้นมามาบอกกันเท่านี้ไว้ก่อนสำหรับอัปเดตนี้ถ้าชอบก็ดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ
เจริญมั่ม
เจอกันอัปเดตต่อไปครับ
มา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  ดูสิราคาเท่าไหร่
พี่ชายเล่นกันกับพี่ Free Fire เปล่า
5 ล้านเลยทีเดียว
เหงา หลักล้าน
พี่ชายเล่น Free Fire กับพี่เปล่า
เหงา
เล่น Free Fire กับพี่เปล่า
จบคลิปเลยนะ คลิปก็จบกับเพียงเท่านี้กับ EP 3น้ำปุยปุยย่า